ประกาศว่าวันนี้คือวัน วันวันหนึ่งวันวันหนึ่ง
นิ้วมือที่ชี้หน้าเพื่อนอย่างแกร่งกล้า แฝงเต็มไปด้วยความหวาดกลัว คำพูดที่ตอกกลับเพื่อนอย่างเข้มแข็ง แฝงเต็มไปด้วยความหวั่นไหว น้ำเสียงที่พูดกับเพื่อนอย่างสดใส แฝงเต็มไปด้วยโทสะ แต่สายตาที่จ้องมองเพื่อนอย่างท้าทาย ยังแฝงไว้ด้วยความมั่นใจ มันเป็นความรู้สึกกลัวกลัวกล้ากล้าที่ทับซ้อนกันอย่างบอกไม่ถูก กลัว กลัวเพราะทางที่เลือกเดินเราไม่สามารถกำหนดอนาคตได้ เพราะในที่สุดคนที่จะตัดสินว่าเราจะได้ออกเทปหรือไม่คือเจ้าของค่ายเทปไม่ใช่เรา กล้า กล้าเพราะมันเป็นความใฝ่ฝันอันยาวนานตั้งแต่เริ่มจับกีตาร์ครั้งแรก ตอนอยู่ป.6 ก็รู้สึกผูกพันกับเครื่องดนตรีชิ้นนี้มาก เล่นมันจับมันได้ทุกวัน บ่อยครั้งที่เล่นกีตาร์แล้วดูตัวเองหน้ากระจกโต๊ะเครื่องแป้งของแม่ แล้วก็บอกกับตัวเองว่า อยากจะเป็นนักดนตรีในอนาคต แต่สิ่งแวดล้อมไม่เอื้ออำนวย เพราะทางบ้านไม่มีใครเล่นดนตรี และเน้นหนักไปทางธุรกิจ พอขึ้นมศ.1ก็อยากเรียนดนตรีมาก อยากเล่นเปียโนเป็น อยากจะอ่านโน้ตได้ ไปยืนน้ำลายหกหน้าโรงเรียนสยามกลการอยู่หลายครั้ง จนหน้าด้านเข้าไปขอระเบียบการ สืบราคาเปียโน กลับไปบอกทางบ้าน คุณพ่อตอบกลับมาคำเดียวว่า เล่นไปทำไม เป็นนักดนตรี อนาคตไม่ยั่งยืนหรอก อย่าเลย แค่นั้นแหละ ต้องซดน้ำลายกลับเข้าปากไปโดยปริยาย
บางครั้งก็เคยคิดอิจฉาเด็กรุ่นใหม่ ที่พ่อแม่สนับสนุนให้เรียนนี่ ถ้าผมมีโอกาสอย่างนั้นในวัยนั้น ป่านนี้ผมคงจะเป็นนักดนตรีที่เก่งมากคนหนึ่งเลยทีเดียว ผมเชื่ออย่างนั้น เพราะใจมันรักดนตรีมาก ในที่สุดก็ต้องกลับมาฝึกหัดกับกีตาร์ที่มีอยู่ ศึกษาพัฒนาฝีมือกับหนังสือ The Guitar ไม่มีโอกาสเรียนทฤษฎีทางด้านดนตรีอย่างจริง ๆ จังๆ อยากเล่นเพลงไหนก็เปิดหนังสือเพลงเอา อยากโซโล่เพลงไหนก็เปิดแผ่นเสียง แกะเอา บราบราไปเรื่อยเปื่อย แต่ชีวิตมีความสุขที่เล่นกีตาร์เป็น ชีวิตมีความหมายที่เล่นกีตาร์ได้ เพราะฉะนั้นความกล้าของผมก็เกิดมาจากความฝัน ความฝันที่ผมไม่ยอมละทิ้งมัน และจะยอมให้สิ่งที่เพื่อนพูดแค่นี้มาทำลายความฝันของเราได้ยังไง ลูกผู้ชายพูดแล้วไม่คืนคำก็พูดไปแล้วนี่ ชี้หน้าท้าทายก็ไปแล้วนี่ทำไม่ได้ก็ขายหน้าเขาล่ะ แต่สิ่งที่เพื่อนพูดก็แวบเข้ามาบั่นทอนจิตใจอยู่ตลอดเวลา เพราะสิ่งที่เขาพูดมันมีเหตุผลทั้งสิ้นดูเหมือนอุปสรรคจะมากเหลือเกิน แล้วเราจะทำได้หรือวะ แล้วเราจะทำยังไงดีวะ จะเริ่มตรงไหนดีวะ เราเพ้อฝันเกินไปหรือเปล่าวะ แล้วนี่เราอยากทำจริงๆหรือเปล่าวะ เหตุผล 5 ข้อที่เพื่อนพูดมาใช้เวลา 5 นาที มันเกิดเป็นคำถามในใจขึ้นมาเป็นร้อยข้อ พยายามหาคำตอบเป็นร้อยวัน บ่อยครั้งก็รู้สึกท้อกลับมาโทษโมโหตัวเองว่าวันนั้นไม่น่าไปชี้หน้าพูดใส่เพื่อนเลย ถ้าไม่ได้พูดไปเราก็ทำไปเรื่อยๆ ทำอย่างมีความสุขของเรา ทำได้ก็ดี ทำไม่ได้ก็ช่างมัน ไม่ต้องมานั่งเป็นทุกข์ พยายามทำอย่างถูกบังคับกดดัน เพราะกลัวทำไม่ได้ กลัวเสียศักดิ์ศรี อยู่ดีๆ กลับมาสร้างปัญหาทุกข์ใจให้กับตัวเอง สร้างคำถามที่ไม่มีคำตอบให้กับตัวเอง ไขว้เขวกินใจมาเป็นเดือน เก็บมาคิดมาหาคำตอบวนเวียนอยู่อย่างนี้เหมือนร่อนตะแกรงทรายหาเศษทองในลำธารจนคืนหนึ่งนั่งคิดนั่งมองดวงจันทร์ก็เกิดสิ่งบันดาลใจแวบเข้ามาในหัว เฮ้ย นี่เขาไปเหยียบดวงจันทร์เมื่อ 20 ปีที่แล้วนี่หว่า นั่งทบทวนต่อไปว่ากว่าเขาจะศึกษาทดลองจนสำเร็จได้ อย่างบอๆก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อยสัก 50 ปี ถ้าเป็นอย่างนั้นเมื่อ 70 ปีที่แล้ว ลองมีใครสักคนพูดขึ้นมาว่า สักวันเขาจะส่งมนุษย์ขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์ ชาวบ้านไม่ประณามว่าไอ้หมอนี่เป็นบ้าหรอกหรือ ไม่ต่างพากันลากมาเข้าโรงพยาบาลประสาทหรอกหรือ ในยุคนั้นเพิ่งจะเริ่มมีเครื่องบินได้สักกี่ปีเอง คอมพิวเตอร์ก็ยังไม่มีเลย แล้วเขาไปเอาความคิดอย่างนั้นมาจากไหน ทำไมเขาถึงกล้าคิดอะไรที่มันใหญ่โตขนาดนั้น ทำไมเขากล้าทำอะไรที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้ ทำไมเขาไม่กลัวอุปสรรคเลย ตลอดเวลาที่คุยกับตัวเอง ถามตัวเอง ผมก็ค้นพบตัวเองว่าไม่ กูไม่บ้าเขาขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์แล้ว งานชิ้นใหญ่โตขนาดนั้นเขายังทำได้ กะอีแค่จะทำเทปแค่นี้ เทียบกับของเขาแล้วมันแค่เรื่องขี้ประติ๋ว เรื่องแค่นี้กูต้องทำได้สิวะ ใฝ่ฝันไปแล้ว วาดภาพไว้แล้ว ตัดสินใจไปแล้ว ลั่นวาจาไว้แล้ว กูจะต้องทำให้ได้ กูจะไม่เสียชาติเกิด เลิกลังเลได้แล้ว เลิกตั้งคำถามได้แล้ว เดินหน้า ลุยอย่างเดียว
พรุ่งนี้ก็เช้าแล้ว ทำใจให้ดีพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วเพื่อนเอ๋ย